ในร่างกายคนเราเนี่ยครับมันมีฮอร์โมนในการควบคุมความอิ่ม มันชื่อว่า จี แอล พี วัน นะครับ มันจะตอบสนองต่ออาหาร เวลาเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บ อาหารลงไปในกระเพาะผ่านไปในลำไส้ปุ๊บ ร่างกายเริ่มรับรู้ว่าเราได้กินอาหารแล้ว มันจะผลิตไอ้ฮอร์โมนนี้ออกมานะครับและส่งขึ้นไปที่สมองเรา
อืม อ๋อ
บอกว่าเออ อิ่มได้แล้ว
อ๋อ
นึกออกไหมครับ ด้วยความ ด้วยความที่โครงสร้างของตัวยามันคล้ายกัน ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มนานขึ้น
สวัสดีครับทุกคนต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Healthy Life ไลฟ์สไตล์ที่ดีเพื่อการใช้ชีวิตที่ Healthy กับผมโจอี้ทาง Health Addict แห่งนี้นะครับ วันนี้จะพูดคุยเรื่องของการลดน้ำหนักครับ โอ้โห ไลฟ์สไตล์ทุกวันนี้เราเปลี่ยนไปเนาะ การลดน้ำหนักของคนก็แตกต่างกันออกไป ทราบไหมครับว่าปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด สสส ได้ประกาศว่าประเทศไทยของเรามีจำนวนประชากรที่ป่วยเป็นโรคอ้วนมากถึง ยี่สิบ ล้านคน หรือถ้าคิดเป็นสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมด เป็นตัวเลขที่สูงมากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะลดน้ำหนักแตกต่างกันออกไป ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการลดน้ำหนักที่ชื่อว่าปากกาลดน้ำหนักฮะ ตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้ครั้งแรก ผมคิดว่า เอ๊ะ มันจริงเหรอ หรือว่ามันหลอกลวงหรือเปล่า และกระบวนการมันทำงานยังไง ด้วยความที่มันเป็นปากกา ฉีดเข้าไปที่บริเวณท้องเท่านี้ น้ำหนักเราก็ลดลงแล้ว เพราะอย่างนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอครับว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักมันลดลงได้จากปากกาลดน้ำหนัก มันทำได้ยังไง และมันอันตรายมากน้อยแค่ไหน จะพูดคุยกับนายแพทย์พลวัฒน์ปรีชาบริสุทธิ์กุลนะครับ แพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชศาสตร์ป้องกันประจำ Royal Life สาขาโรงพยาบาลกรุงเทพ หรือคุณหมออั๋น สวัสดีครับคุณหมออั๋น
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยจะมาขอความรู้หน่อยครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ผมเห็นว่าหลายคนให้ความสนใจเรื่องปากกาลดน้ำหนักมากขึ้น
ครับผมยินดียินดี
แล้วก็มีการพูดถึงในโซเชียล อย่างนี้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วปากกาลดน้ำหนักมันคืออะไรครับ
ก็เดี๋ยวเราเท้าความนิดนึงนะครับ จริงไอ้ปากกาลดน้ำหนักที่เราได้ยินกันบ่อยๆครับ ชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยมันชื่อว่า วีลากลูไทด์นะครับ มันเป็นชื่อยานะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอยาตัวนี้ครับมันออกมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบ แล้ว มันใช้ในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนั่นแหละนะ ตัวยาของเขาเนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยครับ มันจะทำให้ไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินในตับอ่อนของเราเนี่ยแหละนะครับ พออินซูลินมันหลั่งออกมามากขึ้นปุ๊บ ก็ทำให้น้ำตาลในเลือดเราเนี่ยครับถูกควบคุมได้ดีขึ้น อันนี้คือกลไกแรกที่เรารู้จักกับยาตัวนี้นะครับ เมื่อประมาณย้อนไปสักประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว เขาใช้ในรูปแบบของยาฉีดปากกาเนี่ยเหมือนกันนะครับนะฉีดเข้าไปที่บริเวณใต้ชั้นผิวหนัง ต้องฉีดทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะพอเราฉีดไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเฮ้ยคนไข้กลุ่มเบาหวานที่เราฉีดกันเนี่ยครับ น้ำหนักมันดันลดลง
อืม
น้ำหนักมันลดลงค่อนข้างเยอะเลย อย่างน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวเริ่มต้น เขาก็เลยเริ่มขยับการทดลองขึ้นมาครับ ว่าจากการที่จะคุมน้ำตาลอย่างเดียว เอ๊ะ ทำไมมันถึงน้ำหนักมันถึงลดลงได้ด้วย
อืม อ
เนาะ อันืที่หนึ่ง
ม
เรา เราพบอยู่แล้วว่าถ้าน้ำตาลในเลือดเราลดลง คือเราไม่หวานเกินไปเนี่ยนะครับ การสะสมไขมันในร่างกายของเรามันก็น้อยลง
อา
พอน้ำตาลส่วนเกิน ถ้าเราเกินปุ๊บเราใช้ไม่หมด มันจะกลายเป็นไขมัน พอน้ำตาลในเลือดเราลดลงได้ปุ๊บ
อืม
การสะสมไขมันในร่างกายเราน้อยลงนะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่ทำให้น้ำ
อืม
น้ำหนักตัวมันลดลงได้ กลไกที่สองที่เขาไปพบก็คือว่าในร่างกายคนเราเนี่ยครับ
อา
มันมีฮอร์โมนในการควบคุมความอิ่มอยู่ มันชื่อว่า จี แอล พี วัน นะครับ ไอตัว จี แอล พี วัน เนี่ยครับ เวลาที่ร่างกายมันสร้างออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะตอบสนองต่ออาหาร เวลาเรากินอาหารเข้าไปปุ๊บ อาหารลงไปในกระเพาะผ่านไปในลำไส้ปุ๊บ ร่างกายเริ่มรับรู้ว่าเราได้กินอาหารแล้ว มันจะผลิตไอฮอร์โมนนี้ออกมานะครับและส่งขึ้นไปที่สมองเรา
อืม อ๋อ
บอกว่าเอออิ่มได้แล้ว แต่ว่าไอ้ จี แอล พี วัน เนี่ยครับ มันออกฤทธิ์แค่ประมาณแบบสั้นๆน่ะ ไม่กี่นาทีมันก็หมดฤทธิ์แล้ว
อืม แล้วก็กลับมาหิวอีก
แล้วก็กลับมาหิวอีกนะครับไอ้ตัวยาตัวเนี้ยมันมีโครงสร้างที่คล้ายกับ
<chuckles> ครับ
จี แอล พี วัน อันนี้ภาพตามนะครับ พอเราพอมันมีโครงสร้างที่คล้ายกันปุ๊บ
ครับ
มันก็เหมือนเป็นการแบบบอกสมองไกลๆอ่ะว่าเฮ้ยฉันยังอิ่มอยู่นะ
อ๋อ
นึกออกไหมครับ ด้วยความ ด้วยความที่โครงสร้างของตัวยามันคล้ายกัน ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มนานขึ้นเช่นสมมติว่าเราฉีดไปตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะกินไปหนึ่งมื้อ
ครับ อืม
แล้วมันอยู่ได้นานขึ้น เราก็เริ่มกินน้อยลง พอเรากินน้อยลงเสร็จปุ๊บ มันก็เลยมีผลทำให้น้ำหนักเราลดลงได้
อืม
กลไกที่สามของยาตัวนี้ก็คือ พอเวลาที่เราฉีดเข้าไปปุ๊บ มันทำให้การขยับตัวของกระเพาะกับลำไส้ของเราเนี่ยครับ มันลดน้อยลงนิดนึง
อืม
ทำให้การเคลื่อนที่ของอาหารที่จะผ่านลำไส้เราครับ มันช้าลงหน่อยหน่อยนึง พอมันช้าลงนิดนึงแล้วเนี่ย
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าอาหารมันอยู่ในทางเดินอาหารเรานานขึ้น เราก็จะอิ่มนานขึ้นอีกหน่อยนึง
อ๋อ ครับ เหมือนมันย่อยได้ช้าลง
นะครับ
งี้เปล่าครับคุณหมอ?
มันย่อยได้ช้าลงนิดนึง ก็ทำให้เราหิวช้าลงอีก
อา
ก็เลยเป็นที่มาว่าพอเราฉีดยาตัวนี้ไปแล้วเนี่ย กลไกในการลดน้ำหนักเนี่ย ก็คือทั้งน้ำตาลในเลือดที่ถูกใช้ได้เร็วขึ้นนะครับทั้งตัวความอิ่มที่มันนานขึ้น
อืม
ทำให้เราลดการกินอาหารระหว่างมื้อมากขึ้นนะครับ
อื
ทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลให้เรากินน้อยลงนั่นแหละนะ
ม
แล้วน้ำหนักตัวเราก็เลยลดลงได้เร็วขึ้นนะครับ
อ๋อ อืม คุณหมอแนะนำดีกว่าครับว่า จริง ๆ แล้วปากกาลดน้ำหนักมันเหมาะกับใคร หรือว่าทุกคนสามารถใช้ได้ หรือจริง ๆ แล้ว
อืม
เราควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง หรือว่าดูแลตัวเองยังไงให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็น้ำหนักสามารถลดได้ด้วย คุณหมอแนะนำหน่อยครับ
โอเค ถ้า ถ้าเราเทียบกันในการลดน้ำหนักอะครับ ผม ผมจะให้น้ำหนักเรื่องของการปรับพฤติกรรมเนี่ยครึ่งหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราจะมองว่าเราจะหาตัวช่วยอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย ผมอยากให้มองตัวช่วยเป็นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ยเราต้องทำเองก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็คือการปรับเรื่องของการกินอาหาร ปรับเรื่องของการออกกำลังกายหรือ activity แล้วก็สำคัญอีกอันนึงคือการนอน นอนสำคัญมาก ถ้าเรานอนไม่ดีการลดน้ำหนักจะยากมากๆ
อืม
หรือเช่นนอนดึกจนเกินไป
อืม
หรือว่า นอนไม่เป็นเวลาเนี่ยนะครับ ก็จะลดน้ำหนักยากขึ้นไปอีก คือไม่ใช่แค่ว่าคุณกินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่แล้วคุณก็อ้วนเลยอะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ไม่ มัน มันมันไม่ตรงไปตรงมาขนาดนั้นอีกต่อไปละ
อ๋อ
มันมีเรื่องนอนเข้ามาด้วย มันมีเรื่องฮอร์โมน มันมีเรื่องสารสื่อประสาทเข้ามาควบคุมด้วยอีกนิดหน่อย
อืม อืม
นะครับ มันเลยไม่ใช่แค่ว่าคุณกินให้น้อย คุณใช้ให้เยอะ แล้วคุณจะผอมทุกคน ไม่งั้นคงมีแต่คนผอมแล้วถ้าอดอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราก็จะมองว่าการอ้วนความน้ำหนักเกินหรือความอ้วนนะครับมันก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นสารความหิวอิ่มที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งจริงๆในรายละเอียดของการควบคุมความหิวอิ่มเนี่ยก็มีฮอร์โมนอีกหลายตัวที่เข้ามาช่วยควบคุมเราอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆไอ้ตัว
<chuckles> ครับ อืม
จี แอล พี วัน อาจจะไม่ใช่ตัวเดียวที่ทำให้เราไม่หิวก็ได้นะครับเพียงแต่มันเป็นตัวนึงเท่านั้นเองถ้าสมมติเราไปถามคนที่ใช้ปากกาลดน้ำหนักหลายๆคนเนี่ยครับเราจะเจอว่ากลุ่มนึงบอกว่าโหฉีดฉันลดเต็มที่เลยลดดีมากแต่อีกกลุ่มนึงบอกฉีดเหมือนกันไม่เห็นลดเลย
อืม อืม อ
เพราะว่าจริงๆคืวามต้องการของการใช้ฮอร์โมนแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันจริงๆนะครับส่วนปากกาลดน้ำหนักเหมาะกับใครบ้างเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมว่าเหมาะกับได้ในในหลายๆกรณีที่ต้องการลดน้ำหนักในช่วงแรกเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกว่าผลมันจะดีที่สุดเนี่ยในช่วงระยะเวลาประมาณสามเดือนแรกเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันลดได้ดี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 มากเลยแล้วสักพักนึงน้ำหนักมันจะเริ่มนิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฉีดปากกาลดน้ำหนักเองครับก็เจอสถานการณ์นี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงแรกที่เราอยากจะลดน้ำหนักให้เร็วหรือลดน้ำหนักให้ดีสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆก็สามารถที่จะพิจารณาตัวนี้เป็น
ม
option หนึ่งได้คือส่วนตัวหมอก็ต้องเป็นคนลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับก็เลยเห็นภาพว่าถ้าช่วงแรกที่เราลดน้ำหนักแล้วมันสามารถที่จะเห็นผลที่มันชัดเจนในช่วงระยะเวลาแรกๆอ่ะมันจะทำให้เราสามารถที่จะแบบ
มีกำลังใจ
เดินทางต่อเนื่องไปต่อได้มีกำลังใจแล้วก็เดินทางต่อเนื่องไปได้ครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราเราอาจจะมองเทียบกับคนอื่นมากเกินไปนิดนึงว่าฉันทำแบบนี้แล้วฉันก็ต้องลดได้เท่าเขาเหมือนกันสิ
อืม อืม
ถ้าฉันลดไม่ได้ก็แสดงว่าโหฉันเป็นคนลดยากอ่ะฉันก็เลิกทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะเป็นรูปร่างอยากให้มองสุขภาพก่อนไม่ว่าน้ำหนักมันจะลงหรือไม่ลงในช่วงนั้นก็ตามนะแต่สุขภาพเราจะดีขึ้นแน่นอนเพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นอยู่แล้วแล้วก็มองเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยค่อยๆเทียบกับตัวเองก็พออย่าเพิ่งเทียบกับคนอื่นเยอะแต่เราลดได้หนึ่งกิโลแล้ววันต่อไปเราลดได้อีกหนึ่งกิโลนี่คือนี่คือ
อือ ๆ ๆ อืม ครับ
small step small win ของเราแล้วเราก็เก็บ small win เล็กๆแบบนี้ครับไปเรื่อยๆดีกว่าที่เราจะไปมองว่าโอ้โหฉันลดหนึ่งกิโลโอ้โหเขาลดได้ห้าโลแล้วฉันเลิกทำดีกว่าเพราะมันแสดงว่ามันไม่ได้ผลกับฉันละ
อืม อืม อืม
มันมีงานวิจัยอันหนึ่งที่ที่เขามองเรื่องของการลดน้ำหนักว่าจริงๆลดน้ำหนักด้วยวิธีไหนก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งปีอะครับมันลดลงได้เฉลี่ยเท่าๆกัน
อ๋อ
มีอาหารบางชนิดที่ทำให้มันมีอาจจะมีการพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้มันลดลงได้เร็วกว่าเช่นกินคีโตลดเร็วจังเลยกิน
อืม
low carb จะลดช้าหน่อยแต่พอระยะยาวมันเท่ากันหมดสิ่งที่มันแตกต่างกันอย่างเดียวเลยคือคุณอยู่กับอาหารชนิดนั้นได้นานพอหรือเปล่าคือคุณทำตาม
อืม คุณมีความสุขกับวิธีการนั้นหรือเปล่าเนาะ
ใครจะทำตามแฟชั่นไหนหรือทำตามทฤษฎีไหนไม่ได้สำคัญเท่ากับว่าคุณมีทฤษฎีที่คุณสบายใจที่จะอยู่กับเขาแล้วคุณก็ทำตามเขาไปได้อย่างต่อเนื่องในความเป็นจริงมันไม่มีคนกินแบบเดิมได้ตลอดชีวิตหรอกเราอาจจะกินแบบเดิมได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละส่วนเรื่องของรูปร่างเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยมันจะมาเองถ้าเราอยู่กับมันได้นานพอ
ใช่ แต่ถ้าหากคนไหนยังรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันยังไม่เห็นผลในด้านใดสักด้าน บางทีไปหาคุณหมอเพื่อตรวจสอบในร่างกายอย่างละเอียดถี่ถ้วนจะได้รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือผิดปกติในร่างกายหรือเปล่า และการใช้ปากกาลดน้ำหนักต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ และให้คุณหมอเป็นคนควบคุมโดสถึงจะปลอดภัยและดีที่สุด วันนี้ขอบคุณคุณหมอที่มาแบ่งปันข้อมูลกับเรานะครับ ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอ สวัสดีครับ
ครับ
หลังจากที่วันนี้คุยกับคุณหมออ่านไปนะครับ เราได้รู้แล้วว่าปากกาลดน้ำหนักเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้และไม่อันตรายด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและกันสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนัก แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้น คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ การออกกำลังกาย การนอนพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็การทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ก็จะสามารถทำให้คุณลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่วันนี้เรานำมาฝากกัน ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆที่หลายคนอาจจะเพิ่งรู้เหมือนที่ผมวันนี้ก็เพิ่งรู้นะครับ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวสุขภาพเรื่องไหนติดตามให้ดีห้ามพลาด วันนี้ผมโจอี้และ Health Addict ไปแล้วครับ สวัสดีครับ มันสามารถไปช่วยในด้านอื่น ด้านใดอีกได้ไหมครับ คุณหมอยาตัวนี้ครับ
ตอนนี้หลักๆเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการลดการดื้อของตัวลดความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานนะตัวยาตัวนี้ครับเข้ามาเข้าไปกระตุ้นเนี่ยมันทำให้ตัวตับอ่อนของเราเนี่ยมันสร้างอินซูลินได้ดีขึ้นนะครับถ้าประกอบกับการลดอาหารหวานลงสักนิดนึงลดแป้งลงสักนิดนึงเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันการเกิดเบาหวานในระยะยาวได้ด้วยเหมือนกัน
อืม